อาการเป็นยังไงครับ <laughs> เหงาแหละ
ยิ่งใหญ่ว่ายิ่งใหญ่เห็นอะไรแปลกๆนั้นนั่นน่ะอู้หูสีสันสดใสจังเลยฮะ
จะมาป่วนอะไรอีก
ใครป่วนบ้านแม่รกยิ่งใหญ่จะช่วยเก็บเฉยๆหรอก <laughs> อันนี้ลูกพี่เขียวแน่เลย
โอ้ยนั่นมันได้เหยื่อรายใหม่อีกแล้วค่ะท่านผู้ชม สีสันสะดุดตายิ่งกว่าพี่เขียวอีกค่ะ
นี่ <laughs> มันสีประจำตัวยิ่งใหญ่เลยฮะ
นั่นไงแม่ว่าแล้วลงล็อกเขา
เป๊ะ
จะเอาออกได้ไหมล่ะนั่นนะยายพาแกดูลูกแกอย่างเดียวเลยใช่ไหมไม่ทำอะไรเลยใช่ไหม
ถ้าฉันมีมือก้อนมันคงลายไปแล้วล่ะออกมาช่วยลูกฉันเลยล่ะตำลึงมาด้วยนะดูมันทำสิ
โอ้ยหัวจะปวดเอาออกเร็วยิ่งใหญ่สะบัดสะบัดเร็ว
แล้วนี่แม่คิดว่ายิ่งใหญ่ทำอะไรอยู่อ่ะโอ้ยตายแล้วยิ่งใหญ่เอาไม่ออกฮะ
ระหว่างนี้แม่ต๊อบก็กำลังเพลิดเพลินไปกับเจ้าสฟิงค์แล้วก็พี่ต่างๆนะคะเขากำลังเล่นโจรจับขโมยบทโหดเข้ากันได้ดีมากเลยค่ะ
หยุดนะเจ้าโจรใจสามนี่เจ้าหน้าที่ตำรวจโอ้ยวิ่งยอมแล้ววิ่งยอมแล้วแม่ช่วยด้วยแม่ช่วยด้วย
แต่ละตัวสมบทบาทกันมากเลยลูกฉันมีพรสวรรค์ด้านการแสดงสุดๆโอ๊ยโอ๊ยพี่ตังอย่าลากน้องออกมา <laughs> ไม่เล่นกันแรงไปเนาะโอ้ยแม่จะเป็นลมกลัวพี่ตังเผลองับน้องค่ะแต่แล้วอยู่ๆตังๆก็ได้ยินเสียงจากข้างนอกก็ชะงักไปค่ะส่วนที่มาของเสียงเนี่ยคือเสียงนี้จ้ะ
ถูถูถู แม่หายิ่งใหญ่ว่ายิ่งใหญ่เอาไม่ออกอ่ะแม่หยิบออกให้ยิ่งใหญ่หน่อยจี
ยายพาเขาก็ดูห่วงยิ่งใหญ่มากอยู่นะคะนางเป็นควายเรียบร้อยค่ะไม่ชอบเสียงดังไม่ชอบทำลายข้าวของเวลาเห็นลูกดื้อๆเนี่ยก็จะพยายามเข้ามาห้ามเนี่ยเข้ามาประมาณนี้แหละแต่ห้ามได้ไหมอีกเรื่องหนึ่งจ้ะ
บอกยายเดี๋ยวของพังแล้วเขาก็โวยกันลูกก็ยิ่งใหญ่เขาติดนะฮะพี่อีเขาเกาะยิ่งใหญ่ไม่ปล่อยเลยแม่ดูดิเนี่ยอยู่ๆพี่อีเขาก็มาโดดเกาะยิ่งใหญ่อย่างนี้เลยโอ้ยหัวจะปวด
<laughs> เอาไงดีล่ะทีนี้ยิ่งใหญ่เสียงดังก็ไม่ได้ทำลายข้าวของก็ไม่ได้เดี๋ยวโดนแม่ดุ
โอ้ยยิ่งใหญ่ก็คงต้องทำใจฮะเดี๋ยวถ้าพี่อีเขาเมื่อยเขาก็คงไปเองแหละเนาะ
แล้วพอไอ้เจ้ายิ่งใหญ่กำลังเดินผ่านหน้าต่างห้องแม่ต๊อบไปเนี่ยแม่ต๊อบก็เหลือบไปเห็นเก้าอี้ลอยได้กับตูดฮิปโปแวบๆค่ะแม่ต๊อบก็เลยรีบวิ่งกุลีกุจอออกมาจากห้องเลยจนได้คลิปที่ยิ่งใหญ่พยายามขอความช่วยเหลือค่ะ
โอ้ยทำไมแม่ยกกล้องมาถ่ายอะแม่จะแฉยิ่งใหญ่อีกแล้วใช่ไหมแม่บูบี้ยิ่งใหญ่จนติดเป็นนิสัยแล้วนะเนี่ย
อะไร จะเอาไปนอนไหน จะเอาไปนั่งใช่ไหม
แม่ไม่ต้องมายุ่งกับยิ่งใหญ่ก็ได้ฮะ
จะไปนั่งกินข้าว
ก็พี่อีเขาโดดมาเกาะยิ่งใหญ่เองอะ
ไม่ตลกไปเนาะ
นี่แม่ว่าเรื่องนี้ตลกงั้นเหรอ
มันเป็นยังไง อาการเป็นยังไงลูก
อาการมันติดฮะเนี่ย
พี่บาน พี่บอลเปิดหน้าต่างดูลูกเนี่ย
โอ้ยยังจะขี้ฟ้องอีก คนอะไรบูบี้จนเป็นนิสัยไปหมดแล้วเนี่ยแม่
ทำไมมันเป็นยังไง อาการเป็นยังไงครับ
แม่จะหยุดแกล้งยิ่งใหญ่กี่โมงเนี่ย
เหงาแหละ เหงาใช่ไหม
แล้วเมื่อไหร่แม่จะดึงออกให้ยิ่งใหญ่
แป๊บหนึ่งสิแม่ขอเสพความสุขก่อน
มันตลกอ่ะ แม่เป็นอย่างนี้อีกแล้วนะ มีความสุขบนความทุกข์ของคนอื่นอ่ะ ไม่เป็นไรนะยิ่งใหญ่อดทนอดทนนะ แม่เราก็เพี้ยนๆอย่างนี้แหละ
ตลก ตั้งแต่เล็กยันโต ไม่ต้องเลยยิ่งใหญ่เอาออกได้แม่รู้ แล้วไม่ได้ยังไงล่ะ
แม่เอาออกให้ยิ่งใหญ่หน่อย
เอาออกได้ไหม
ไม่ได้ฮะ
ให้เอาออกให้ไหม
เนี่ยยิ่งใหญ่ยืนนิ่งๆให้แม่หยิบให้แล้วเนี่ย
หรือว่าชอบแบบนี้หรือว่ายังไง อุ้ยแม่เดาใจไม่ถูกเลย แม่เดาใจหนูไม่ถูกเลยครับ
โอ้ยแม่เอาออกยิ่งใหญ่หน่อย
จะเอาออกหรือเปล่า จะให้เอาออกให้ไหม เอาออกเนาะ อ่ะ เอาออก เอาออก ไม่ออก จะให้เอาออกไหม <laughs> ไม่ออกอ่ะ จะ โอ้โห มา เอาออก เอาไม่ออก อึ๊บ เออ ออกแล้ว
เย่ขอบคุณฮะ
<laughs> เห็นหน้าหมา
สวัสดีครับ ถ้าชอบคลิปยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ได้เลยนะฮะ ยิ่งใหญ่เป็นควายไถ่ชีวิตในความดูแลของแม่ต๊อบครับผม แล้วที่นี่ก็ยังมีพี่ๆวัวไถ่ชีวิตอีก 50 กว่าชีวิตด้วยฮะ แค่ช่วยกันดูคลิปยิ่งใหญ่แม่ต๊อบก็จะได้มีรายได้มาเลี้ยงพี่ๆวัวครับผมฝากกดติดตามช่องกาลครั้งหนึ่งฟาร์มไถ่ชีวิตด้วยนะฮะ
โอ้ยแม่ต๊อบเสียงจะแหบค่ะ นับวันยิ่งใหญ่ยิ่งพูดเก่งขึ้นทุกวัน ยังไงพวกเราก็ฝากติดตามช่องทางทุกช่องทางที่ชื่อว่ากาลครั้งหนึ่งฟาร์มไถ่ชีวิตด้วยนะคะ ภารกิจนี้แม่ต๊อบตั้งใจมากจริงๆค่ะ ที่จะดูแลพี่ๆวัวทั้งหมด ให้กินอิ่มนอนอุ่น ไปจนวันสุดท้ายของชีวิตค่ะ หรือหากท่านใดรักและเอ็นดูเด็กๆที่นี่ ก็สามารถสมัครโปรแกรมสมาชิกเดือนละ 69 บาท เป็นค่าอาหารอิ่ม 1 วันของสัตว์ 1 ตัวได้เลยนะคะ แล้วแม่ต๊อบจะทำคลิปน่ารักน่ารักมาให้ชมกันเป็นการตอบแทนค่ะ
หรืออุดหนุนสินค้าของพวกเราได้เลยนะครับผม
You rolled in, smoking out my summer night, got my mind spinning like some Chevy tires. Tiny waist, lips were laced with cherry wine. I bet you're trouble with that flirty little southern smile.